Ministerial candidate ใช่ไหมอะไรเนี่ย
ตกลงไม่ได้เป็น former นะครับตอนอย่างตอนที่พลเอกประยุทธ์โดนศาลรัฐธรรมนูญหยุดอยู่เดือนอยู่เดือนสองเดือนตอนนั้นก็เรียกคุณอนุทินว่าเป็นแคนดิเดตนายกอยู่นะครับยังเรียกคุณชัชชาติว่าเป็นแคนดิเดตนายกอยู่นะครับยังเรียกคุณหญิงสุดารัตน์ว่าเป็นแคนดิเดตนายกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ยังอยู่ในอยู่ใน list
เลยเลยนะ
ของ Prime Ministerial Candidate อยู่ดีครับอาจจะไม่ใช่ former
เนี่ยเออแต่ว่าตอนไปแนะนำให้ฝรั่งรู้จักเนี่ยคุณพิธาเรียก former นี่ใช่ไหม
ก็สลับไปสลับมาแต่พอมานั่งคิดดีๆเอาเอาหลักการมานั่งคิดตรงๆแล้วก็คิดย้อนหลังกำลังเทียบเทียบบัญญัติไตรยางศ์เทียบฎีกาแล้วจริงๆยังเป็นแคนดิเดตนายกอยู่ครับ
I am still the present tense, not past tense.
ยังไม่ใช่ past tense ครับ
อ่าฮะ
ยังเป็น con- ยังเป็นไอ้ไอ้ continuous อยู่ผมก็เกม grammar ผมไม่เก่งเลยผม
Continuous present เขาเรียก present continuous tense ครับเนี่ยตั้งเออครับ
ยัง exactly ใช่เราไม่ได้เรียน grammar เลยไม่ได้ไม่รู้เท่าไหร่น่าคงจะอย่างนั้นแหละครับ
อ่าแล้วตกลงที่วอชิงตันดีซีจะไปเจอคนไทย อ่าแล้วก็แน่แน่นอนธีมที่จะพูดก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อนาคตประเทศไทยไอ้หัวข้อนี้แหละใช่ไหม
ครับยังยังไม่ได้คิดเลยเพราะว่าเพิ่งเพิ่ง impromptu เมื่อกี้เพราะว่าทั้งที่นิวยอร์กแล้วก็บอสตันเนี่ยมีคนบินจากดีซีมาจากเวอร์จิเนียมาจากฟลอริดามาจากฮาวายมาจากซานดิเอโก
อืม
มาจากอาริโซนาบางคนบินมาจากเมืองไทยเพื่อมาเที่ยวแล้วก็ยังแวะมาฟังก็มีก็เลยรู้สึกเกรงใจตอนแรกก็คิดว่าแค่นิวยอร์กที่เดียวเลยครับคิดว่านิวยอร์กที่เดียวพอเลยเพราะว่าจะไปเจอกันที่วัดไทยแล้วเขาติดต่อมาก่อน
ครับ ครับ ครับ
พอเห็นที่นิวยอร์กปุ๊บเอ่อคนบอสตันก็บ่น ว่าจะจะทำเงียบๆประชุมเงียบๆอย่างเดียวเหรออะไรอย่างนี้ก็เลย
อื
ใช้เวทีที่มหาวิทยาลัย เอ็ม ไอ ที ที่ตอนแรก
ม
เอ่อนักเรียนไทยใน เอ็ม ไอ ที ตอนนี้มีอยู่น่าจะหกสิบคน
ครับ
ทั้ง พี เอช ดี ทั้งปริญญาตรีทั้งคนที่เรียนปริญญาโทเนี่ยเขาขอเจอหกสิบคนก็ตอนแรกก็คิดว่าจะจบแค่หกสิบคน
ครับ
แต่พอพอเห็นอย่างนี้แล้วก็เลยมีทั้ง Boston U บี ซี ก็คือ College ใช่ไหมครับแล้วก็ Babson Northeastern Berklee Music อะไรก็ก็มาด้วยก็เลยเป็นครั้งที่สองอ่ะพอมันมีครั้งที่สองแล้ว บี ซี ก็ถามเวอร์จิเนียก็ถามอเล็กซานเดรียก็ถามว่าอ้าวแล้วทำไมคุณมีนิวยอร์กคุณมีบอสตันแล้วคุณไม่มีดีซี ผมก็เลยต้องมีดีซีให้แล้วก็จริงๆแล้วคนดีซีอยู่เยอะกว่าผมนั่งไล่ดูแล้วว่าเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมที่มาจากต่างประเทศทั่วโลกเนี่ยอันดับหนึ่งอยู่ที่ไหนถึงอันดับสิบอะไรอย่างนี้ อันดับหนึ่งคุณสุทธิชัยหยุดว่าอยู่เมืองไหนครับที่โบสถ์
อืม ไม่ใช่
ที่เป็นคนไทยแล้วโบสถ์ปี สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
ไม่ใช่ แอล เอ เหรอ ไม่ใช่ แอล เอ เหรอ
อ่าซิดนีย์
ซิดนีย์เลยเหรอว้าว
ครับ ซิดนีย์หมื่นกว่าคนนะครับ
มากกว่าแอล
หมื่นกว่าคนนี่ก็
เอ
หมื่นกว่าคนนี่ก็เท่ากับเขตเขตหนึ่งในเมืองไทยก็มีอยู่นะครับที่แบบว่าคนโบสถ์ได้เยอะอย่างนั้น
ทำไมทำไมซิดนีย์ถึงมาอันดับหนึ่งวิเคราะห์ไหม
ก็จำนวนคนไทยที่ไปเยอะนะครับแล้วก็คงอ่า สนใจในเรื่องของประชาธิปไตยมากพอสมควรในช่วง
ครับ
สองสามปีที่ผ่านมานะครับรวมถึง
อืม
อ่าการที่คุณโรมถ้าพูดแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับก็คือคุณโรมอภิปรายเรื่องคุณประวีณด้วย
อ๋อไม่
ใช่ไหมครับแล้วคุณประวีณก็อยู่แล้วถ้าให้ผมเดานะครับ
อืมอืม
ก็คงเดาใจคนคนออสเตรเลียไม่ได้แต่ว่าผมก็มีแผนว่าจะจะต้องเดินทางไปปาฐกถาที่ U of Sydney ต่ออยู่แล้ว
ครับครับ
ก็คิดว่าหลังจากอเมริกาก็คงจะไปซิดนีย์ต่อเอ่อ แอล เอ อันดับสี่ครับ แอล เอ อันดับสี่
โอ้ย
ครับ ดี ซี อันดับแปดแล้วก็นิวยอร์กอันดับสิบ
ว่าเออเนี่ยน่าสนใจเพราะไอ้ตัวเลขข้อมูลเหล่านี้เราไม่เคยมีออกมาวิเคราะห์ให้ฟังแต่พอคุณพิธาบอกว่าทึ่งมากไปเจอคนไทยที่ติดตามข่าวการบ้านการเมืองในประเทศละเอียด
ฮะ ฮะ
รอบด้านเร็วกว่าคุณพิธาอีกวันนั้นคุณไอติม
ครับ ครับ
เอ่ออภิปรายในสภาเสนอเรื่องประชามติรัฐธรรมนูญเนี่ยเอ่อคนไทยไปเจอคุณพิธาวิเคราะห์ให้ฟังเสร็จเลยคุณพิธาบอกผมยังไม่ได้ฟังไอติมพูดเลย
ใช่ เพราะว่า jet lag ตื่นมาปุ๊บก็อาบน้ำแปรงฟันข้าวไม่ได้กินกินแต่กาแฟรีบไปเลยกลัวสาย
เออ
นั่งรถจากจากแมนฮัตตันไปควีนส์จะสายหรือเปล่ารถติดตอนเช้าอีก ก็เลยไม่ได้เปิดโซเชียลไม่ได้เปิดอะไรดูใช่ไหมครับแต่ว่าเขาคงอยู่ทางโน้นอยู่แล้วเขาก็มาฟ้องเรียบร้อยแล้วครับว่าทำไมทำอย่าง
อืม ใช่ ใช่
ไม่ไม่ศึกษาอะไรทั้งหลายไปกันมีหลายเรื่องเรื่อง อ่าการประชุมกรรมาธิการสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เรื่องตากใบ โอ้เขาเขา คนไทยในต่างประเทศนี่ follow เยอะสมัครสมาชิกพรรคก้าวไกลได้ที่ไหน อะไรยังไงเนี่ยอยากจะคนไทยในนิวยอร์กมีอยากจะสมัครเยอะนะพอร์ตแลนด์ก็ติดต่อมา
อ๋อ ครับ
อะไรพวกเนี้ยมันก็มีโอ้โหมีมีความสนใจในบ้านเยอะครับ
ครับ ผมคิดว่ามันมีความตื่นตัวความสนใจเพิ่มขึ้นมากมากกว่าในอดีตมากอาจจะเพราะคนไทย
อืม
ข้อมูลมากขึ้นความตื่นตัวเกี่ยวกับเรื่องอยากจะเห็นประเทศเราเปลี่ยนแปลงในแง่ที่เขาเห็นข้างนอกโดยเฉพาะถ้าอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็จะเห็นว่าทำไมบ้านเราไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้ไอ้สิ่งที่แย่ๆใน ที่เขาเห็นในประเทศอื่นเขาก็คิดว่าเมืองไทยเราไม่ควรจะเป็นเช่นนั้นเนี่ยฉะนั้นกา
อืมครับ
รเมืองมันจะเปลี่ยนไปไหมเท่าที่ไปสัมผัสจากข้างนอก
ผมว่าต้องถามว่าการเมืองของใครครับถ้าการเมืองของประชาชนนี่เปลี่ยนแน่นอนอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดการเมืองของชนชั้นนำเอ่อการที่มี
เออ
consensus กันขึ้นมาระหว่าง
อืม
เอ่อการจัดตั้งรัฐบาลของฝ่ายอนุรักษ์นิยมที่เกิดขึ้นของ
อืม
ที่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจน
อืม
ว่าว่าฉันทามติว่ายังเอ่อไม่เห็นถึง เอ่อความเป็นไปได้ที่จะมีก้าวไกลร่วมอยู่ในรัฐบาลก็อย่างที่เห็นประจักษ์ชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าประชาชนผมก็คิดว่ามี มีอะไรหลายอย่างที่
อืม
<coughs> ที่น่าสนใจที่ผมคิดว่ามันเป็นการปรับฐานทางการเมืองครั้งใหญ่ มันเหมือนกับเป็น political realignment ครับ
อืม
คนไทยในนิวยอร์กข้างๆผมสารภาพครับ บอกคุณมานิวยอร์กสมัยก่อนนี่เหลืองทั้งหมด
เหลืองทั้งหมดอ๋อเหรอ
<laughs> แต่แต่ตอนนี้นี่เข้าใจแล้ว ขอให้ไม่มีสีละ ขอให้เป็นพรรคไหนที่ต่อสู้กับ อ่าคอร์รัปชันจริง ให้เป็นพรรคไหนที่ที่สู้กับคนที่ไม่ได้แบบมีสองมาตรฐาน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืม
ถ้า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 สักวันหนึ่งคุณพิธาตบัดสัตว์หรือคุณพิธามีเรื่องของคอร์รัปชันฉันก็ไม่เลือกพรรคก้าวไกลฉันก็ไม่เลือกว่าจะฉันเป็นส้ม อันนี้มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนั่งกินข้าวข้างๆกันเล่าให้ฟังบอกว่าสักสิบกว่าปีที่แล้วนี่คือ
อืม อืม
เอ่อเป็นเป็นฝั่งเอ่อเสื้อเหลืองเขาก็พูดอย่างนี้เลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือที่รับไม่ได้ก็คือว่าอยากเห็นประเทศไทยเจริญ ถ้าอยากจะเห็นประเทศเจริญก็ไม่อยากเห็นการการมีการคอร์รัปชัน
อืม อืม
แล้วที่ผ่านมาฝ่ายค้านที่ทำหน้าเปิดโปงเรื่องคอร์รัปชันได้ดีก็ยังเป็นก้าวไกลอยู่ แล้วก็เชื่อว่าการที่คุณทำงานการเมืองแบบ
อืม
จนๆอย่างนี้เนี่ย <laughs> แบบว่า average donation สิบห้าดอลลาร์เหมือน Bernie Sanders อย่างนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณอ่ะไม่มีไม่ไม่เป็นหนี้บุญคุณใคร แล้วก็เวลาออกนโยบายอะไรก็ไม่ต้องคำนึงว่าทุนใหญ่จะพอใจหรือไม่พอใจ ฉันก็เลยยังยังเชื่อในตัวพวกคุณอยู่ เพราะฉะนั้นก็อย่าทำให้ฉันผิดหวังละกัน ตอนนี้เนี่ยแต่ก่อนที่เลือกเลือกเลือก
ถามว่า สำคัญ รักษาไว้ได้แค่ไหนใช่ไหมสำคัญว่าคุณรักษาไอ้คุณสมบัติอย่างนี้ไว้ได้นานแค่ไหนไม่ตก
ครับ
เป็นเหยื่อของ
ครับ
เอ่ออำนาจเป็นเหยื่อของ กิเลสการเมืองทั้งหลายแหละเขาก็จะห่วงก้าวไกล
ครับ
อืม
ครับอย่างที่ก็คือ ข้างนี้ก็พูดอีกอันนึงก็บอกว่าพี่ เสื้อแดงพี่ไม่ชอบรัฐประหาร
อืม
นะพี่พี่ไม่ชอบพี่ไม่ชอบรัฐประหารเอ่อถ้ายังสู้ เพื่อประชาธิปไตยอย่างที่มาอยู่ก็ยังคิดว่าจะโหวตให้กับพรรคที่ อ่าสู้แล้วก็ต่อต้านกับทางรัฐประหารมันก็จะฝั่งหนึ่งถ้าจำได้ว่ามีการการมีอยู่ซึ่งของพี่น้องเสื้อเหลืองก็คือการต่อสู้ที่เขาคิดว่าเป็นเรื่องของคอร์รัปชัน
อืม
ในฝั่งของพี่น้องเสื้อแดงก็คือการต่อสู้เพื่อที่จะให้เป็นประชาธิปไตยเต็มใบเนี่ยมันก็
อืม
ถ้าเราอยากจะอยากจะ อ่าเป็นแพลตฟอร์มการเมืองที่ต้อนรับคนเหล่านี้ขึ้นมาที่อาจจะผิดหวังกับการตั้งรัฐบาลที่ผ่านมาก็ต้องเป็นพรรคการเมืองแบบที่เป็นตัวแทนอยู่ในรัฐสภาได้ดีทำในการต่อสู้กับเรื่องของคอร์รัปชันด้วยแล้วก็การยืนยันในความเป็นประชาธิปไตยผ่านการเลือกตั้งด้วยก็น่าจะทำให้เกิดการ
อืม
ฉันทามติของประชาชนซึ่งอันนี้ก็กลับมาละว่าฉันทามติของประชาชนกับฉันทามติของชนชั้นนำอันไหนจะจะเป็น struggle อย่างไงอันนี้น่าจะเป็นการทิ้งท้ายสรุปว่า what's next for Thailand มันก็ขึ้นอยู่ตรงนี้แหละ ใช่ใช่มันอยู่กับหนึ่งเปอร์เซ็นต์กับเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละ ว่าจะว่าจะไปยังไงต่อไป
อ่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์กับเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันไม่มีทางขยายขึ้นมาหนึ่งบวกเป็นสองเป็นสามเปอร์เซ็นต์ได้เลยเหรอหรือว่ามันต้อง
โอ้ไม่
ทีหนึ่งมันต้องพลิกกลับมาเก้าสิบเก้ากับหนึ่งมันสลับกันเท่านั้นมันจะไม่มีการ incremental มันค่อยๆขยายใช่ไหมหรือยังไง
top หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับผมหมายถึง top หนึ่งเปอร์เซ็นต์กับเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อือฮะ
ที่จะขยายก็น่าจะเป็นทรัพย์สินมากกว่าว่าจำนวนหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ยังเป็นเจ้าของ เอ่อทรัพย์สินอยู่หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของประเทศไทยนั้นนะมันขยายขึ้นหลังโควิดด้วย
ใช่
แต่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็คือจำนวนของประชาชนซึ่งที่ที่จำนวนคนอะมากขึ้น
อืม
แต่ concentrate แต่เอ่อเอ่อทรัพย์สินหรือความเป็นอยู่แย่ลงเรื่อยๆหลังที่มันเกิดขึ้น
ครับ
ซึ่งผมก็คิดว่าเป็นอย่างนี้ในในหลายประเทศแต่อเมริกานี่